สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับวันนี้โอมจะมาวิเคราะห์คู่ของกุหลาบดำสจเปียกอุทัย vs กับจูริโอโรโบครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูมากๆที่จะต่อยกันในวันที่ 16 นะฮะนั่นก็คือวันพรุ่งนี้ก็ในส่วนของวันลุมพินีตอนกลางคืนเลยตามเวลาปกติต่อยกันเป็นคู่เอกนำรายการซึ่งคู่นี้โอมก็สนใจดูมากๆครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคือชอบกุหลาบดำอยู่ละตามเชียร์มาตั้งแต่อยู่มวยไทย7สีนะครับจนมาตอนนี้ก็คือมาอยู่ในรายการ ONE ก็ยังเฉิดฉายทำผลงานได้ดีนะครับล่าสุดก็เอาชนะน็อกฟาริยาไปได้นะฮะเรียกได้ว่าแบบชนะแบบหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับเพราะว่าโดนแบบตะลุมหนักเลยในช่วงต้นยกนะครับพายุหมัดมาเพียบนะฮะตอนนี้ก็มาเจอจูริโอโรโบก็ยังคิดว่ากุหลาบดำน่าจะเอาอยู่นะครับเพราะว่าด้วยสไตล์การชกกับฝรั่งเนี่ยกุหลาบดำทำได้ดีมาโดยตลอดครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทำไมโอมถึงคิดแบบนั้นแล้วก็มีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลส่วนตัวของทั้งคู่กันก่อนกุหลาบดำนะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 168 เซนครับตอนนี้อยู่ที่ 25 ปีก็เพิ่งได้โบนัสไปปุ๊บก็เอาไปเปิดค่ายมวยเป็นของตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาคนในพื้นที่คนในชุมชนนะครับให้ดีแล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นแนวคิดการลงทุนการทำอะไรที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือสนับสนุนนะซึ่งกุหลาบดำนะครับมาต่อยในรายการ ONE Championship เนี่ยได้มีการเจอกับทั้งคนไทยเจอกับทั้งฝรั่งเนี่ยหลากหลายเลยนะครับแต่ที่สำคัญคือเอาชนะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฝรั่งทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเจอกับโบโบแซกโกนะครับเจอกับฟาริยาอามานิปัวนะฮะที่เพิ่งเสียชีวิตไปล่าสุดเขาก็เอาชนะน็อกมาได้หรือจะเจอกับมูซาเอฟกุหลาบดำก็ฟาดเก็บชัยชนะมาได้เช่นเดียวกันครับก็บอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กุหลาบดำเจอกับนักชกต่างชาติเนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์การชนะที่สูงมากนะฮะถ้าเทียบกับนักชกชาวไทยด้วยกันเพราะว่าเจอคนไทยเนี่ยกุหลาบดำแพ้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยนะครับอันนี้ก็แพ้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมั่นใจว่ากุหลาบดำเมื่อเจอกับชาวต่างชาตินะครับจะมีฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ธรรมดาอาจจะเป็นของแสลงสำหรับชาวต่างชาติแต่คนไทยอาจจะเป็นของแสลงสำหรับกุหลาบดำเองด้วยกัน นะครับเหมือนสไตล์เขาเนี่ยจะจับทางกับฝรั่งเนี่ยได้ดีกว่าเนาะซึ่งจูริโอโรโบเนี่ยเอาชนะน็อกก้าวหน้าสจโต้งปาจีนไปได้ครับในยกที่ 3 ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับจูริโอโรโบพ่ายแพ้ให้กับซูเปอร์บอลทีเด็ด 99 คนละซูเปอร์บอลที่ต่อยกับตะวันฉายนะฮะเขาต่อยอยู่แค่2ไฟท์เท่านั้นแพ้ 1 ชนะ1นะครับแต่ในไฟท์ที่เขาเอาชนะก้าวหน้าไปเนี่ยก็พลิกเหมือนกันไปชนะในช่วง ยกที่ 3 เลยนะครับซึ่งเขาก็ยังไม่เคยหลับคาเวทีเหมือนกันแต่กุหลาบดำเนี่ยส่งฝรั่งก็หลายคนอยู่ให้หลับคาเชือกผมก็ดูแล้วว่าคู่นี้ก็น่าสนุกนะฮะมันน่าสนุกตรงที่ว่าโลโบเนี่ยค่อนข้างที่อึดถึกทนด้วยความที่เป็นมวยบราซิลครับมวยบราซิลนี่ไม่ค่อยทิ้งตัวกันเท่าไหร่พลังใจแรงฮึดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะฮะแต่ส่วนมวยไทยทางฝั่งของกุหลาบดำเนี่ยเขาก็สู้ขาดใจเหมือนกันผมก็มั่นใจว่าไฟนี้น่าจะเตรียมตัวมาดีนะครับน่าจะไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรแต่มวย ONE เนี่ยครับก็ต้องวัดกันที่น้ำหนักตัวอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าจูริโอโลโบเนี่ยมีส่วนสูงมากถึง180 เซนทุกคนมากกว่ากุหลาบดำเนี่ยไปถึง12 เซนด้วยกันเรื่องนี้คือน่าปวดหัวจริงก็มั่นใจว่าช่วงชกเนี่ยจะทำให้กุหลาบดำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการออกหมัดออกแข้งแน่นอนนะครับเพราะว่าระยะความยาวเนี่ยมันยาวมากกว่ากันเลย12 เซนขึ้นไปเนี่ยเหนื่อยฮะเหนื่อยแน่นอนจูริโอโลโบเนี่ยเป็นมวยเข่าเขาออกเข่าได้ดีนะฮะเขาจะล็อกคอตีเข่าเนี่ยทำได้ดีเข่าในค่อนข้างเหนียวแน่นล็อกเหมือนคนไทยเลยทางฝั่งกุหลาบดำเนี่ยต้องเดินเกมแก้เกมในส่วนของมวยเข่าเหมือนกันนอกจากเขามีเข่าดีแล้วนะฮะหมัดเขาก็ยังพอออกเนี่ยใช้ได้แม้ว่าจะไม่ได้คมกิ๊บไม่ได้เป็นมวยหมัดจ๋าๆแต่ก็ทำได้ศอกก็ทำได้เหมือนกันอาวุธยาวก็ค่อนข้างมีแล้วก็เป็นมวยที่มีน้ำทนที่สูงมากๆและโอมั่นใจเลยว่าเขาไม่ทิ้งตัวง่ายๆแน่นอนครับนี่คือลูกอันตรายของจูริโอโลโบแม้ว่าตอนนี้จะมีอายุอยู่ที่30 ปีแล้วนะครับแต่ว่าสมรรถนะร่างกายความฟิตซ้อมเนี่ยไม่ต่างจากนักมวยไทยวัยรุ่นเลยกุหลาบดำเนี่ยอาจจะได้เปรียบทางด้านอายุนะครับที่ห่างกันมากถึง5 ปีความฟิตซ้อมหรือประสบการณ์บนเวทีเนี่ยผมมั่นใจว่านักมวยไทยเนี่ยมีเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่าต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กๆเลยกุหลาบดำเนี่ยเขาก็ยังมีฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดาถ้านับถึงเรื่องประสบการณ์กับอายุเนี่ยได้เปรียบครับยังไงก็มีโอกาสที่จะสร้างวินาทีทองเนี่ยได้เยอะกว่าหรือว่ามีประสบการณ์การเอาตัวรอดที่สูงกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยของมันโดนกันได้ครับทุกคนบนเวทีอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหมัดใครแม่นกว่าคนนั้นก็ได้ไปถ้าให้ตีวิเคราะห์สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ1เนี่ยฮะเปอร์เซ็นต์ที่1คือ กุหลาบดำเนี่ยเป็นมวยค่อยๆไล่ต้อนไล่ถลุงไปแล้วก็อัดซ้ายหนักๆเมื่อโดนจังๆเนี่ยอาจจะได้นับแล้วก็ปล่อยยืนยกจนครบ3ยกแล้วก็ชนะคะแนนไปครับนี่คือกรณีที่1นะส่วนกรณีที่2สิ่งที่เกิดขึ้นคือกุหลาบดำเดินไล่ต้อนเพลินๆช่วงที่กำลังมีโอกาสที่จะปิดเกมได้แต่โลโบอาจจะมีจังหวะสวนตุ้มนะครับและได้ผัดกันนับผัดกันน็อกอันนี้ก็วัดชิงคะแนนช่วงสุดท้ายไปอาจจะได้คนละ1นับไม่แน่นะครับหรืออาจจะมีมากกว่านั้นคู่นี้ผมมั่นใจว่าน่าจะไม่ครบยก แต่เมื่อได้นับไปแล้วแล้วดันไปจนถึงเกมช่วงท้ายๆนะฮะอาจจะยกมือฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็สุดแล้วแต่กรรมการ เพราะว่ามันดูกันยากนะครับมวย ONE ในการตัดสินใจเนาะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือไม่ใครก็ใครครับน็อกกัน อาจจะเป็นกุหลาบดำก็ได้ที่อัดซ้ายหนักๆตามฉายาของเขาซ้ายอุกกาบาตเนี่ยยัดเข้าไปที่ตัวของจูริโอโรโบก็อาจจะได้นับได้น็อกไปเลย หรือไม่โรโบศอกแม่นกว่าหมัดแม่นกว่า หรือเข่าแทงกระโดงคางได้ทำให้กุหลาบดำยุบช็อตนะครับจนพ่ายแพ้ไป อันนี้ก็อาจจะได้เป็นในฝั่งของจูริโอโรโบเอาชนะน็อกไปได้ ผมมั่นใจว่าออกอยู่ 3 กรณีนี้เท่านั้นนะครับไม่น่าจะเกินนี้ละ เพราะว่ามวย ONE เนี่ยคือจะมาวิเคราะห์แบบเป๊ะเหมือนมวยสากลเนี่ยมันพูดตามตรงว่าทำได้ค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามวยเนี่ยเป็นมวยที่เขาสับให้ชกตลอดทุกคน กรรมการจะสับให้นักชกเนี่ยต้องชกกันเพื่อ entertain คนดู เพื่อให้เกิดความมันความดูเดือดเนี่ยให้มันมีอะดรีนาลีนหลั่งไหลออกมายังไม่มีแบบมายืนดึง step ดึงเชิงกันดูจังหวะกันมาเต้นกันไม่ค่อยมีนะครับสำหรับ ONE ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์เนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนได้สูงเพราะฉะนั้นเราต้องตีเป็นในหลายเหตุการณ์ไว้ก่อน แต่ถ้าถามว่าวันนี้โอมเนี่ย confirm ใครมั่นใจว่าใครจะชนะโอมยังมั่นใจว่าเป็นกุหลาบดำอยู่ครับด้วยฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดาเวลาเจอกับชาวต่างชาติและหมัดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักกว่าคู่ต่อสู้ที่จูริโอโรโบเคยเจอมาก่อนหน้านี้ถึง 2 คนนะครับไม่ว่าจะเจอกับทางฝั่งของซูเปอร์บอลทีเด็ด 99 หรือจะเจอทางฝั่งของก้าวหน้าเนี่ยกุหลาบดำหมัดหนักกว่า 2 คนนี้แน่นอนครับ แล้วก็กุหลาบดำเป็นมวยที่อาจจะเครื่องร้อนช้าออกหมัดช้าหน่อย แต่หมัดเนี่ยค่อนข้างหวังผลได้แล้วก็หนักนะฮะถ้าได้โดนนะมีนับมีน็อกแน่นอน แล้วก็พลังหมัดเนี่ยไม่เป็น2รองใคร แล้วก็มั่นใจว่าหมัดเนี่ยหนักกว่าจูริโอแน่นอน แต่อาจจะช้ากว่าครับ ตรงนี้แหละกินเขายากหน่อยเพราะว่าฝรั่งเนี่ยหลังๆมาคือเราจะเห็นว่า footwork เข้าออกค่อนข้างดี step การเดินก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน ก็ยังมั่นใจนะครับว่าไฟต์นี้กุหลาบดำจะเอาอยู่ ก็อัตราส่วนอมตีให้อยู่ที่ 60% ไปทางฝั่งของกุหลาบดำที่จะมีโอกาสเอาชนะถึงนับถึงน็อกได้ แล้วก็ทางฝั่งจูริโอโลโบเนี่ยผมตีให้อยู่ที่ 40% ละกัน เพราะว่าน้ำอดน้ำทนเขาเนี่ยประมาทไม่ได้จริงๆ ความอดทนเป็นเลิศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าไฟต์นี้กุหลาบดำเอาอยู่แน่นอนครับ และทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร คิดเห็นเหมือนผมไหม หรือว่ามองต่าง และมีมุมมองแบบไหนพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะฮะ แม้ว่าอาจจะกดถูกใจกดตอบบ้างทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ แต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ และผมเองที่เป็นคนตอบทุกคนนะฮะ แล้วก็ในเพจหรืออะไรก็ตามถ้าทุกคนทักมาเนี่ยก็คือผมเองนี่แหละที่ตอบทุกคนไม่มีคนอื่นนะครับ เพราะว่าตามชื่อช่องเลยohmalone ทุกอย่างคือผม manage จัดการเองคนเดียวทุกอย่างครับ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูมวยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ